สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของนักษัตรคนเกิดปีมะโรงครับ ในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดปีมะโรงครับ ว่าคนเกิดปีมะโรงนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ ก่อนอื่นหากคุณนั้นไม่แน่ใจหรือว่าไม่มั่นใจว่าคุณนั้นเกิดในนักษัตรปีมะโรง หรือเกิดในนักษัตรปีใดนะครับคุณสามารถที่จะพิมพ์วันเดือนปีเกิดของคุณไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้นะครับ ว่าคุณนั้นเกิดในนักษัตรปีใดครับ ก่อนที่จะเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากันนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ คุณจะได้ไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ ในครั้งนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานนะครับ หนึ่งจนถึง สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดวงชะตาการงานของคนเกิดปีมะโรงครับ ในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบห้า มกราคมจะเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดปีมะโรงนะครับ การงานต้องบอกว่าจะเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสครับ ไพ่เก้าถ้วยเนี่ยจะเป็นไพ่ที่พูดถึงในเรื่องของการเจรจาติดต่องาน การพบปะผู้คนของปีมะโรงนะครับจะนำพามาซึ่งโอกาสที่ดีในดวงชะตาการงานครับ การประชุมงานก็ดี การออกไปพบปะลูกค้าพบปะผู้คนก็ดี จะนำพาเอาโอกาสที่ดีในเรื่องงาน หรือว่าข้อเสนอที่ดีบางอย่างในเรื่องงานมาให้กับคนเกิดปีมะโรงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคนเกิดปีมะโรงในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสที่ดี เป็นช่วงเวลาแห่งการมองเห็นช่องทาง ในการที่จะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของดวงชะตาการงานของตัวคนเกิดปีมะโรงเองครับ ในสิ่งที่คนเกิดปีมะโรงต้องระวังครับ ในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ คนเกิดปีมะโรงนอกจากจะมีโอกาสที่ดีในเรื่องงานแล้วยังจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเข้ามาในดวงชะตาการงานของคนเกิดปีมะโรงด้วย และในครั้งนี้ต้องบอกว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในด้านที่ไม่ค่อยดีนักนะครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ส่งผลไปในทางลบนะครับ บางคนมีเกณฑ์ที่จะต้องเปลี่ยนงานย้ายงาน หรือว่าเจอกับอุปสรรคปัญหาในเรื่องงานก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นในขณะที่มีโอกาสเข้ามาก็มีความเป็นไปได้ว่าจะพบเจอกับปัญหาในเรื่องงานหรืออุปสรรคในเรื่องงานด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นขอให้คนเกิดปีมะโรงนั้น เตรียมพร้อมสำหรับการรับมือกับสิ่งต่างๆที่จะเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นโอกาสหรือไม่ว่าจะเป็นปัญหาหรืออุปสรรคใดก็ตาม ขอเพียงแต่คุณมีสติแล้วก็ทำทุกอย่างอย่างเต็มที่ แล้วผลลัพธ์จะต้องออกมาดีอย่างแน่นอนครับ ดวงชะตาการงานของนักษัตรคนเกิดปีมะโรงผ่านพ้นไปนะครับเรามาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างดีกว่าครับว่าในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีมะโรงนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของนักษัตรคนเกิดปีมะโรงนะครับในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีมะโรงครับหนึ่งจนถึงสิบห้ามกราคมนี้ไพ่ The Fool นะครับไพ่ใบนี้จะเป็นไพ่ที่พูดถึงในดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีมะโรงว่าการเงินของคนเกิดปีมะโรงต้องระวังในเรื่องของการใช้จ่ายให้ดีครับการเงินไหลเข้ามาแล้วก็จะหมุนเวียนไหลออกไปเพราะฉะนั้นในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้หมายความว่าคนเกิดปีมะโรงจะเก็บเงินไม่อยู่ครับหาได้เท่าไหร่ก็มักจะมีเหตุให้ต้องใช้ต้องจ่ายเงินจนหมดหรือใช้จ่ายเงินเป็นจำนวนมากไปกับเรื่องบางเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นคนเกิดปีมะโรงจะต้องระวังให้ดีนะครับรวมถึงระวังการใช้เงินอย่างขาดสติใช้เงินเกินตัวครับในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้สิ่งเหล่านี้จะส่งผลไปในทางที่ไม่ค่อยดีให้กับคนเกิดปีมะโรงได้นะครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีมะโรงไพ่ The Devil นะครับจะเป็นไพ่ที่เตือนครับเตือนให้คนเกิดปีมะโรงนั้นจะต้องระวังในเรื่องของการโดนหลอกโดนโกงโดนเอาเปรียบในเรื่องที่มีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องนะครับใครที่เป็นเจ้าของกิจการทำค้าขายก็ต้องระวังในเรื่องของการโดนยักยอกใครที่เป็นลูกจ้างเป็นคนทำงานก็ต้องระวังในเรื่องของการโดนนายจ้างเอาเปรียบในเรื่องเงินเงินทองทองหรือระวังโดนคนอื่นเอาเปรียบในเรื่องเงินนะครับในดวงชะตาการเงินของนักษัตรคนเกิดปีมะโรงในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ถ้าถามถึงเรื่องของโชคลาภไม่แนะนำให้เสี่ยงโชคครับเพราะฉะนั้นแล้วดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีมะโรงเรียกได้ว่าไม่ถูกโฉลกกับเรื่องของการเสี่ยงโชคนะครับในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ใครเลี่ยงได้ก็เลี่ยงครับถ้าเลี่ยงไม่ได้หรือว่าอดใจไม่ไหวก็ดูให้พอเหมาะพอสมก็แล้วกันครับดวงชะตาการเงินของนักษัตรคนเกิดปีมะโรงผ่านพ้นไปนะครับเราจะมาดูกันที่ดวงชะตาความรักของคนเกิดปีมะโรงบ้างครับว่าดวงชะตาความรักของนักษัตรคนเกิดปีมะโรงนั้นจะเป็นอย่างไรครับสำหรับดวงชะตาความรักของนักษัตรคนเกิดปีมะโรงนะครับในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้ามกราคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ครับ ดวงชะตาความรักของคนเกิดปีมะโรงครับ หนึ่งจนถึง สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับดวงชะตาความรักของคนเกิดปีมะโรงไพ่แปดถ้วยครับไพ่ใบนี้จะเป็นไพ่ที่พูดถึงการจากลานะครับไม่ว่าจะเป็นลักษณะของการที่คนเกิดปีมะโรงนั้นจำเป็นจะต้องจากกันแม้ว่ายังรักหรือจำเป็นจะต้องอยู่ด้วยกันด้วยหน้าที่หรือด้วยภาวะจำยอมบางอย่างครับในดวงชะตาความรักของนักษัตรคนเกิดปีมะโรงนะครับต้องบอกว่าคนที่คบหาดูใจกันอยู่ในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้บางคนจะพบกับทางแยกบางคนจะพบกับทางตันนะครับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ไม่รู้จะไปต่อยังไงนะครับไพ่เดทจะเป็นไพ่ที่พูดถึงความรักความสัมพันธ์ที่จะต้องระวังการมีปัญหาเกิดขึ้นกับความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนรักนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งการไม่เข้าใจกันหรือว่าการมีปัญหาในความรักความสัมพันธ์ที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้ครับสำหรับคนโสดที่เกิดในนักษัตรปีมะโรงนะครับต้องบอกว่ายังไม่มีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะครับในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ยังคงจะต้องรอคอยต่อไปก่อนครับ ดวงชะตาความรักของคนเกิดปีมะโรงผ่านพ้นไปนะครับคงต้องบอกว่าต้องเอาใจช่วยแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้นักษัตรคนเกิดปีมะโรงทุกคนนะครับผ่านพ้นปัญหาก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยพลังใจและจิตใจที่เข้มแข็งนะครับสำหรับวันนี้คำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจนะครับคำทำนายใดที่ต้องเฝ้าระวังก็ขอให้เป็นดั่งข้อคิดข้อเตือนใจนะครับที่คนเกิดปีมะโรงนั้นจะใช้ชีวิตอยู่บนความไม่ประมาทครับ บุญรักษาเทวาอวยพรนักษัตรคนเกิดปีมะโรงทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ